ครับก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครดำซิ่งครับ พาทุกท่านมาชมการวานแห ของชาวประโคนชัย นะครับ ครับ ก็มีแม่ค้า มากมายที่มา ค้าขายไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ นะครับ พอได้ปลาแล้วก็มาขึ้นมาวางขาย หน้าปากทางเลยนะครับ อืม อืม ขอรีวิวหน่อยครับ อืม ครับ ขอ มาขอถ่ายคลิปหน่อยครับ
ปลาจ้าปลา
อืม เวลาเอาขึ้นมาอย่างนี้เขาขายกันยังไงครับเนี่ย
ไอ้ถ้าแยกเป็นถุงก็ถุง ถุงละยี่สามถุงห้าสิบ
ถุงละยี่สามถุงห้าสิบใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นกิโล กิโลไซส์เล็กกิโลเจ็ดสิบไซส์ใหญ่แปดสิบ
นะ อันนี้เอาขึ้นมาตอนเวลาไหนครับนี่
ตอนเรา สี่โมงสี่โมงเนี่ย
สี่โมงเมื่อกี้นะ
อันนี้ไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ย
นะ
จ้ะ
อืม ผมมาขอถ่ายคลิปหน่อย
ขายเลยค่ะยกขึ้นก็ได้
โอ้ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยก็ เห็นลงข่าวแล้วเห็นมีลงข่าวอยู่นะ
เอามาบ่อยไง
ชาวชาวชาวประโคนชัยเรานี่เพิ่งผมเพิ่งเปิดเห็นเมื่อเช้า
เห็นเขามาบ่อย
ครับนั่นแหละ
วันก่อนก็ ไอ้โทรทัศน์ได้อะไร
ครับนั่นแหละ
นั่นแหละเขาก็ออก
ออกรายการโอ้ดังหลายช่องเลยเนี่ย
ไอ้วันก่อนอะคนเยอะมากวันนี้ที่จอดรถเลยค่ะ
ครับนั่นแหละ โอ้
ดีแล้ว
เป็นเป็นรายได้เลยเนาะ
อย่างเงี้ยเป็นรายได้
เนาะชาวประโคนชัยเราเนาะ
อ่า
อันนี้คือถุงเท่าไหร่นะครับ
ถุงละยี่ค่ะ
ถุงละยี่เนี่ยอืม
ค่ะยกขึ้นอย่างนี้ได้ได้ยกลงได้ค่ะ
นะ เนาะ
สามถุงห้าสิบค่ะ
นี่คือครับคือถุงละเท่าไหร่ครับ
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบนะครับใครผ่านไปผ่านมาครับแวะอุดหนุนได้ครับนี่ครับ
ได้ค่ะ
ปลาที่ขึ้นมาจากนี่ครับ น้ำที่ไหลมานะครับนี่ครับโอ้โห
อ่า มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่แต่วันนี้เขายังไม่มาส่งไง
สดๆ อ๋อ
คนไปใส่ยังไม่ขึ้นมาเลย
เขาไม่ยังไม่ขึ้นมานะ
ยัง
โอ้
เป็นวันช่วงค่ะ
คือ
ปลาขาวค่ะสามถุงห้าสิบค่ะ
อืม คือรายได้ต่อวันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะวันวันแรกกับสองวันเมื่อกี้
ครับ
ไปพันกว่า
พันกว่า
จ้ะ
โอ้
แต่หลายเจ้านะ
หลายเจ้าเลยนะ
แต่คนเยอะค่ะ
คนเยอะไวครับ
แต่ช่วงสองสามวันเนี้ยคนเริ่มซามันก็พออยู่ได้
โอ้ โอ้สุดยอดเลยครับอืม
จ้ะ
อันนี้มาตั้งหลักกี่วันแล้วครับเนี่ย
เกือบอาทิตย์แล้วมั้ง
เกือบอาทิตย์แล้วนะ โอ้มันได้ทุกวันเลยนะครับ
ใช่แต่ที่ว่าไอ้ช่วงเนี้ยมันจะลดหน่อย
มันจะลดหน่อยนะ
เพราะน้ำมัน
ครับโอ
เต็มเลยเนาะมันจะนั่น้
ป้าอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ทวนบ้านนี่แหละ
อ๋อครับครับครับ
ถ้าเห็นตอนแรกป้าแบกปลามาจากนู่นเลย
โอ้
ไปแบกแล้วมาขาย
แล้วมาขายเลยนะโอ้
คิดดูว่าน้ำเต็มลุยน้ำมา
โอ้ พอดีเปิดข่าวเจอเมื่อกี้เมื่อกี้เลยผมก็เลยมาเลย ก็เลยมาขอถ่ายคลิปซะหน่อย ครับ
เมื่อเช้าก็เห็นมาอีกเจ้าหนึ่ง
อีกเจ้าหนึ่งอืม
แต่วันก่อนเห็นสองเจ้าสามเจ้า
อ๋อครับครับครับ
คือเขาจะมาบ่อย โอ้ถ้ามาเห็นวันนั้นเหมือนงานบุญแล้วเมื่อคืนนะมีไฟเหมือนแสงสีเพื่อน
อ๋อ ครับผม นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
ครับ พอดีผมอยู่บ้านไพศาล
อืม
อยู่แถวตำบลไพศาลมันก็เลยมา เห็นนั่นแหละเห็นเพจเพจประโคนชัยเขาก็ลงข่าวเหมือนกันครับ โอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกด้านหนึ่งขอบคุณมากครับ
ค่อยๆไปดูฝั่งนู้นนี่นะ
ครับได้ได้ครับได้ครับ
มันจะมีที่นั้นด้วย
โอ้ ครับครับ นี่ครับคือภูมิปัญญาชาวบ้านของประโคนชัยเราครับ มีที่ดักปลานะครับ ปลาขึ้นมาวางขาย แล้วก็มีหอยด้วย หอยนี่ขายยังไงครับเนี่ย หอยนาเลยสดๆเลยเนี่ย
ร้อยยี่สิบบาท
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับโอ้โหอันนี้โลนะเป็นโลละร้อยร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมครับอือหือ ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ โอ้ เป็นรายได้เสริมเลย โอ้ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ โอ้ปลาขาวสดๆเลย นะครับอืม ครับคือแม่ค้าที่ เอ่อตั้งหลักขายกันทั้งวันนะครับรายได้เสริมครับ ช่วงนี้นะครับ อือหือที่ดักปลา เจ๋วมากเลยมีที่เปล อือหือ